สนับสนุนโดย ครีมทาฟ้าเมลามี่ 4 in 1 สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้ง โทร 092-352-4446-8 ฮอตไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วค่ะสำหรับคาเฟอีน ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของซุปตาร์ลูกทุ่งสุดฮอตของประเทศไทยหญิงลี ศรีจุมพล งานนี้เราไปฟังที่มาที่ไปของซิงเกิลนี้กันค่ะ
เรื่องราวของเพลงคาเฟอีนนั้นก็คือมาจากท่อนฮุกที่เป็นชื่อรสชาติกาแฟต่างๆ เช่นคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า อะไรอย่างเงี้ย ทำไมถึงมาเล่าถึงกาแฟก็เลยเปรียบเทียบว่า คนเราสาวๆอย่างเราแบบอกหักความรักทำให้คนตาบอด ต้องการให้ตาสว่าง ก็เลยจะเอาหนทางไหนให้ตาสว่าง อ๋อ งั้นกินกาแฟยี่ห้อไหนดี คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ไหม เอสเปรสโซ่อาราบิก้า นั่นคือที่ไปที่มาของเพลงคาเฟอีนในซิงเกิลใหม่นี้ค่ะ ท่อนคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่อาราบิก้าโรบัสต้ามาก่อนค่ะ มีแค่นั้น <laughs> ซึ่งมันตลกดีตอนไปสั่งกาแฟแล้วรู้สึกว่า คนไทยชอบเล่น TikTok แล้วชอบคลิปที่มันตลกอะนึกออกไหมเหมือนแบบมาลองกองแก๊งอะไรเงี้ยว่าเอะเอะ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 ไรเงี้ยหญิงก็เลยบอกทำไมคนไทยชอบสนุก แล้วก็เลยคิดว่าเอ้ย การสั่งกาแฟแล้วเป็นเมโลดี้เป็นทำนองเนี่ยมันก็แปลกดีนะคะ ก็เลยเก็บไอเดียนั้นไว้ แต่ก็ยังแต่งท่อนอื่นๆยังไม่ได้หรอกค่ะ แต่งได้แค่ท่อนเดียวจนกระทั่งว่าใกล้ที่จะบันทึกเสียงแล้วก็เลยเร่งแต่งให้เสร็จ อาจารย์สวัสดิ์ท่านก็ รอโจทย์จากเราว่ามันจะไปทิศทางไหน เพราะว่าร้องเพลงนี้มันเป็นเพลงประหลาดเพลงที่ฉีกกฎของลูกทุ่ง ที่เด้งๆมาตั้งแต่หลายปีนะคะ ซึ่งหญิงก็เลยบอกว่า เราหา reference มาก็ส่งเพลงโนโคกให้ฟังยุค 90 แรปแขก ทีนี้อาจารย์ก็อ๋อเข้าใจละ แต่เราก็ต้องมาตั้งดนตรีของเราสไตล์ของเรานิดนึงฉีก เพราะว่ามันจะทับลิขสิทธิ์ถูกไหมคะ ทีนี้ก็ หาไอเดียของความเป็นอีสานกลิ่นอายของเสียงพิณเสียงแคนเข้ามา ความลงตัวของเพลงนี้สวยงามมากดนตรีขึ้นมา ตื้อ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  มันเลิศไปหมด ตื่นเต้นมากดีใจมากคลั่งรักเหมือนขอใจเธอแลกเบอร์โทรหญิงละลารอสายคนโสดคลั่งรัก บอกไม่ถูกคือแบบต่อให้ไม่มีใครฟังใครชอบ ก็เต้นได้ทั้งวันคนเดียว แล้วอยากนำเสนอและ present มากคือแบบ เธอฟังเพลงฉันสิ ฉันชอบมากเลยอย่างเงี้ยพอเปิดวันแรกแล้วมีรายการต่างๆ แบบ ว้าวทำไมเพลงมันติดหูจังเลยร่างกายต้องการคาเฟอีน แล้วก็มีท่าเต้นคาปูชิโน่เอสเปรสโซอาราบิก้าโรบัสต้า มันก็เลยกลายเป็น challenge ที่ทำให้คนเหมือน happy ขอฝากผลงานคาเฟอีนด้วยนะคะสำหรับ ช่อง YouTube แกรมมี่โกลด์ Official ลองเปิดโอกาสมาฟังเพลงเต็มของหญิงลีกับอาจารย์สวัสดิ์สารคามนะคะ ซึ่งลายดนตรีอาจารย์สวัสดิ์เพราะมากๆลงตัวมากๆมีกลิ่นอายของความเป็นอีสานสำหรับหญิงลีก็มีกลิ่นอายของความเป็นเอกลักษณ์น้ำเสียงเนื้อเพลงลงตัวก่อนที่จะเข้าไปหายี่ห้อกาแฟหรือรสชาติกาแฟต่างๆมันร้อยเรียงเรื่องราวมาจากความรักทำให้คนตาบอดก็เลยต้องการให้ตาสว่างก็เลยดื่มกาแฟง่ายๆนะคะลองให้โอกาสพวกเราเข้าไปฟังเพลงเต็มค่ะ
โอ้โห แค่ฟังที่มาที่ไปยังสนุกขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยที่ซิงเกิลนี้ฮอตมากๆ ใครที่ยังไม่เคยชมเคยฟังระวังเอานะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย